แต่อันนี้เป็นใส่น้ำตาล
อีกแก้ว มากินส้มบักม่วงนำกันค่ะพี่น้องกินส้มบักม่วงแก้วหนาวตุ้ยแก้วปลาแดกบองเอ้ยส้มเขียวน้ำบ่ค่ะ
ในมันบ่ฝาด
ปลาแดกบองอันนี้เขาเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะอืมลุยเลยกับไผแล้วมานาหลังเลิกเรียนบักม่วงหน่อยได้มาจากร้านอินเดียค่ะไปสุกพอดีมื้อเช้านี่อืมก็ปลาแดกบองค่ะขนาดอืมแก้วน้ำปลาหวานนี่ของแก้ว
ไปนั่งกันคณะกับ
อืมมา
นี่อะไรจ๊ะ
กินไหมลูก
กินอ่ะ
มะม่วงอืมอยากมีส่วนร่วมนะ อืม
เฮ้ย เฮ้ยกินด้วยนะคะ
กินด้วยนะครับ
เอาเอาจิ้มอะไร
กินอะไร
จิ้ม เอารสดี
อืม
เอารสดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีดี เฮ้ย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 
คนหน่อยก็อยากกินน้ำบัดเนี่ย
อื
อืม
อ่ะ
แม่ลูก หากิน ปลาแดกบองพี่น้องเอ้ยตุ้ย
มันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวสีมะม่วงเปรี้ยว นั่งดีๆนั่งดีๆอืม
ใส่แล้ว
อืม อืม
ไม่เอาอีก
บีบเอาเลย
ผมบอก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนี้มา
เอามาไปแบบ
อืมมันไง
ปลาแดกบองก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
อืม ก็ปลาแดกบองก็อันนี้ ของ อืมสม มาแล้วพี่น้องกินสมน้ำกันค่ะ ก็เป็นหน่อยเล็กๆอืม กรอบจริงเนาะ
อืม
โอ้ยช่วงเลย
ปวดหัวโอเค
มันกินปวด
อากาศขึ้นปากขึ้นหัวหนู อืม อืม
อะไรที่
ส่งเขียวน้ำมาพี่น้อง
อ่า เจ้าล้อ
อืม
ฟันเหรอ
สี่โมงแรง
มุง
สี่โมงแรงเยอรมัน ให้เรามานาเดือดยันมันไม่เห็นแม่ป่าตรงอืมเจ้าปวดหัวเลย
ไทยแลนด์สี่โมง แมง
เยอรไทยแลนด์ดุ้งเข่งแล้ว
โอ้ย ไม่ฝนตกกันเหรอ
เจ้าปวดหัว อืม
Hör auf.
แล้วก่อนทำเองเหรอ
ไม่ได้จะกินเป็น อืมก็สมแท้เนาะเห็นไหม อันนี้ประเทศเขาแกนสดสม
มันส้มส้ม
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวกันดีเลยเราไม่ได้ยุ่นนู่นตัว
เอาพอ
อืมเห็นไหมกินอยากมั้ย
มันดู
โคตรเลย
อ่ะ
เออชิ้นมันน่ะ ก็น้ำประหวาน
มันบอกว่าโอ้ย
อืม
ตกฝนตกกระบอย
นั่งดีๆ
Flying cuckoo and other guy take you.
นั่งดีๆนั่งดีๆอืม เสาวินเลยจิ คักขนาด อืม
Jada, nerv nicht.
เอาก็สมแต่ อืม เปรี้ยวไหม
เที่ยว
อืมพี่น้องย่างสุ่มเลย หน่อยร้านอินเดียมาขายเนี่ย <laughs> ติด อันนี้เม็ดมัน อืม
แบบ
อืม
ปลาแดกต้นกระแซ่บเนาะ
อืม จากปวดปวดหัวยามาจากเรียน ช่วงแบบว่า
อืม
กรอบดีเนาะ
แบบเนี้ย
อันนั้นก็สมมาเนี่ย อันนี้สมผักเนี่ยอันบ่มีแกน อืม
เผ็ดเผ็ด
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเป็นแต่ขี้คร้านพี่น้องเอ้ย
มา
ในของสุ่มๆลงไปซ่วงเลย อืมอากาศแบบนี้ เออคนหน่อยก็กินน้ำเดียว <laughs> อืม
เขาบอก
มื้อหน่อยๆหยิบดิดิ
เอาหลาย
อืม เป็นไงแล้วมานะ
อร่อยจังเลย
อืม ขี่จะก้อนค่ะพี่น้องขี่สิแตก อืม ไปแล้วจ้า บ๊ายบายเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด